อ่ะโอเค วันนี้จะมาสอนสมัครแอปหารายได้ออนไลน์อย่างรวดเร็ว อ่ะ กดใต้คลิปก่อนเลย ขั้นแรก โอเค เห็นลิงก์ใต้คลิปใช่ไหม กดเข้าไปที่ลิงก์เลย ด่วนๆ กดเข้าไปที่ลิงก์เลยครับ อ่ะ โอเค พอกดเสร็จจะเด้งมาที่หน้าสมัคร โอเค สักครู่ครับ อ่ะ โอเค มาที่หน้าสมัครเราก็สมัครสมาชิกแบบด่วนๆ อ่ะ ขั้นตอนต่อไป ล็อกอิน อ่ะ โอเค ล็อกอิน พอล็อกอินเสร็จจะเข้าไปที่หน้า หน้าหลักของเว็บนะครับ โอเค มาจะได้การ์ดฟรีหนึ่งใบ ตอนนี้กำลังแจกอยู่การ์ดฟรี ราคา สามร้อย บาทนะครับ การ์ดใบนี้ อ่ะ เป็นของฟรีนะครับ เราก็ไม่ต้องทำอะไรมาก กด run โอเค กด run เลย ปาบ ที่เหลือก็คือรอ รอให้มันเต็ม พอมันเต็มปุ๊บ